แม้ว่าการบริจาคโลหิตในทุกๆ ครั้งนั้น เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า โลหิตของเราที่ส่งมอบให้ไปใครจะเป็นผู้รับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่เราได้มอบของขวัญอันล้ำค่า และต่อลมหายใจของพวกเขาให้ยังคงอยู่ต่อไป
บริษัทกรุงเทพประกันภัยเรามีความมุ่งมั่นครับที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนไทย จึงได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตขึ้น
ทางกรุงเทพประกันภัยได้ร่วมมือกับทางสภากาชาดก็เลยมีโอกาสได้มาบริจาคค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากที่เอากิจกรรมนี้มาที่บริษัทเลยฮะก็ขอบคุณมาก
อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยคนที่เขาต้องการเลือดเราจริงๆ
เนื่องในโอกาสที่บริษัทกรุงเทพประกันภัยจะครบรอบ 70 ปี เราก็ถือโอกาสทำกิจกรรมในการบริจาคโลหิตครั้งใหญ่ โลหิตของคนเรานี้เนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตที่เคยหล่อเลี้ยงให้คนอยู่ได้ เห็นแล้วก็ดีใจที่นโยบายที่อยากให้รับใช้สังคมในการบริจาคต่างๆ แล้วนี้เนี่ยออกดอกออกผลมาตลอดเวลา